โอนิทานังยังมีบุรีหนึ่งที่ใหญ่โตโอลาลึก คนคึกคึงแล้วเปรียบประหนึ่งจันดุสิตอิสโร มีจักรเป็ดจะล็อกหลบด้วยไหม วิเศษโซ ลักเกตคันทเสมาจดสาคาโรที่กว้างใหญ่โตมาแต่ชัน บรรพชน อาณาจักรนครประเทศชาติ ได้พึงพระบาทบุญญาฤทธิ์นั้นตามกิจพ้น สำหรับองค์ท่านท้าวเจ้ามณฑลที่เลิศล้น เลือประชานั้นไปทั่วธานี ราษฎรหมดเดือดร้อนภายในเขต มีสาเหตุสิ่งใดก็ในประเทศทิ้ง ทูลกล่าวถวายรายงาน ก็ไปยังท่านเจ้าแผ่นดินเรื่องทั้งสิ้นคงจะเรียบร้อย คลอยลงมา ระงับทุกบำรุงสุขไปทั่วประเทศคนด้วยเจตนาไม้ รายที่ก็ปรารถนา ขณะนี้เวลาเจ้าเจ้าพาราแล้วนั่งปราศัยสนทนา โอ้ด้วยผู้ชีวาของพระองค์ณสถานที่นครแสงอาทิตย์ พระที่นั่งรัตนบัลลังก์ของกษัตริย์พระองค์เสด็จประทับ หรือพระประมุข ของแสงอาทิตย์นครก็มีนามว่าพระเจ้าจิตเกษม มีพระนางเจ้าเปรมวดีบรมราชินีของกษัตริย์มาหมอบอยู่ตรงพระพักตร์ก็ในวินาทีแรกพระนางก็จึงได้กล่าวสัตย์ถวายพระพรแด่พระราชาต่อไปว่าสวัสดีขอพระองค์จงทรงพระเจริญเถิดนะเพคะ สวัสดีพระนางที่รัก เอาละพระนางขณะนี้เมื่อพระนางก็มาหมอบอยู่ตรงพระพักตร์หรือมาเฝ้าฉันในยามเช้าตรู่พอดีฉันก็อยากจะรู้เหตุผลบางสิ่งบางประการ จากพระนางอยู่เหมือนกัน และเป็นโอกาสที่เหมาะที่สุดเพราะฉะนั้นหวังว่าจะให้พระนางเป็นผู้ให้คำตอบ
ก็จะมีอะไรเหรอเพคะ
คือฉันอยากจะถามว่าในโลกนี้ที่คนส่วนมาก หรืออาจจะเรียกได้ว่าทุกๆคนอาจจะเข้าใจ ว่าความลับในโลกนี้มันไม่มีจะจริงหรือไม่พระนาง
ก็อาจจะเป็นความจริงที่เพคะความลับในโลกนี้มันอาจจะไม่มีหรอก
มันจะไม่มีได้ยังไง
ก็จะมีได้ยังไงเหรอเพคะ ถ้าหากว่ามีการกระทำแล้วคงจะมีผู้รู้เห็น แม้แต่ไม่มีใครรู้เห็นก็ แต่ผู้ที่ทำนั้นคงจะรู้ก็ตกลงเมื่อมีการรู้เลยจะเป็นความลับไม่ได้
ก็ถูก <laughs> พระนางตอบถูกดีมาก ฉันก็คิดเป็นเช่นนั้นแต่ฉันอยากจะถามพระนางอีกอย่างหนึ่งว่าทำไมที่ทุกๆคนทั้งๆที่รู้แล้วว่าความลับมันไม่มีเนี่ยในโลกแต่ก็ยังเจตนาทำอะไรลงไปแล้วชอบจะปิดไว้เป็นความลับนั่นก็เพราะอะไร
ก็อาจจะไม่รู้สำหรับผู้ที่มีการกระทำเลยนะเพคะ
จะไม่รู้ไม่ได้เรื่องนี้ฉันถามพระนาง
ก็เปล่านะเพคะหม่อมฉันอาจจะไม่รู้หรอก
เอาละจะต้องรู้สิ
หม่อมฉันจะไปรู้ได้ยังไงเพราะหม่อมฉันไม่มีการกระทำอะไรนี่นะเพคะ
พระนางจะต้องทำ
ไม่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งปฏิเสธ
นี่พระองค์เข้าใจว่าหม่อมฉันมีการกระทำอะไรบางอย่าง แล้วก็ได้ปิดไว้เป็นความลับ จึงไม่ได้มากราบถวายบังคมทูลแด่พระองค์อย่างนี้
น่ากลัวจะเป็นเช่นนั้น
ไม่มีหรอกนะเพคะ
มีเดี๋ยวพระนางอย่าปฏิเสธ เอาละเมื่อพระนางยังไม่นึกได้ว่าอะไรที่พระนางได้มีการกระทำแล้วก็ปิดไว้เป็นความลับนั้นฉันจะ เล่าให้พระนางฟังซะเดี๋ยวนี้ ว่านับจำเดิมตั้งแต่พระราชโอรสของเราคือจักรีภพ เพียงพระองค์เดียว เติบกล้าหน้าแข็งเป็นหนุ่ม วันหนึ่งเดินทางออกจากบรมราชวังไปพบกับเจ้าดวงเดือน ซึ่งเป็นลูกกำพร้าตายาย ที่พระราชาพ่อแม่มาแล้ว แล้วยากจนแร้นแค้นณสถานที่กระท่อมน้อยหลังคาแฝก ทำให้ฟ้าชายถึงกับจะต้องไปหลงไหลไม่กลับสู่ราชวังฉันก็จำเป็นอยู่เองจะต้องตัดขาดในลูกตั้งแต่ในขณะนั้นจนบัดนี้ พระนางก็อาจจะรู้ดีอยู่แต่แล้วเป็นเหตุไฉนที่พระนางก็ยังแอบไปเยี่ยมเยือนองค์ชายจักรีภพจนได้ เมื่อ 3-4 วันที่ผ่านมาแล้วนั่นน่ะใช่ไหม
อ๋อเรื่องนั้นเหรอเพคะ
คนนั้นนะ ที่พระนางมีการกระทำและไม่อธิบายให้ฉันรู้หรือไม่ได้กล่าวเรื่องราวให้ฉันเข้าใจด้วย
ก็ถ้าเป็นเช่นนั้นอาจจะเป็นความจริงเพคะหม่อมฉันแอบไปเยี่ยมเยือนลูก แต่ไม่ได้กราบทูลในพระองค์ได้ทรงทราบเพราะหม่อมฉันถือว่า มันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญถึงกับที่เรียกว่าคอขาดบาดตายหรอก
เอ๊ะพระนางคิดอย่างนั้น
ก็คิดอย่างนั้นสิเพคะ
แต่พระนางลืมซะหรือว่า ฉันไม่อยากจะให้ราชโอรสของเราเข้ามายุ่งยากภายในราชวัง แล้วต้องการอยากจะให้ลูกรู้ว่าราชวังกับกระท่อมน้อยมันมีการแตกต่างกันยังไงบ้าง
ก็สุดแล้วแต่นะเพคะ
แล้วทำไมจึงพระนางไม่ได้กราบทูลในฉันทราบ
ก็อย่างที่ว่าเนี่ยนะหม่อมฉันเข้าใจว่าคงจะไม่เป็นเรื่องสำคัญใหญ่โตนะ
พระนางคิดหรอกแต่ฉันถือว่าเป็นเรื่องใหญ่อย่าลืมว่าเป็นเรื่องระดับประเทศ รัตนบัลลังก์เมื่อว้าเหวด้วยการว่างเว้นกษัตริย์และประชาชนจะไม่พบกับความว้าเหวด้วยหรือพระนาง ก็ฉันจำเป็นอยากจะให้ลูกเขารู้ ว่ารัตนบัลลังก์เมื่อ เสด็จพระราชบิดามารดาเขาไม่เกี่ยว พ้องต้องการกับเขาแล้วเขาจะมีความหวังตั้งใจอะไรบ้างจะพลาดหวังหรือไม่
นี่ก็เป็นเรื่องของพระองค์เพคะแต่ส่วนตัวก็หม่อมฉันกับพระองค์นั้นแตกต่างกันมากหม่อมฉันถือว่ากว่าจะได้ลูกคนนี้มาเป็นตัวเป็นตน และก็มีเพียงพระองค์เดียวซะด้วยหม่อมฉันก็ตัดไม่ขาด กว่าจะได้เขามาเป็นตัวเป็นตนเป็นร่างเป็นกายมานั้นพระองค์เพคะแต่หม่อมฉันเองแทบจะขาดใจตายพระองค์จะรู้ไหมเรื่องนี้
พระนาง <laughs> ถูกพระนางพูดนั้นฉันเชื่อว่ากว่าจะได้ลูกคนนี้มาเป็นตัวเป็นตนตามพระนางเองแทบจะขาดใจตาย แล้วฉันน่ะ พระนาง ฉันอาจจะไม่มีส่วนในลูกคนนี้ด้วยฉันอาจจะมีส่วนในลูกคนนี้ด้วยสิ
ก็ถูกแล้วพระองค์มีส่วนแต่ไม่เห็นว่าพระองค์จะรักลูกให้สมกับที่พระองค์กล่าวว่ามีส่วน
จำเป็นอยู่เอง ที่จะต้องถือตามคำโบราณบางประการ ที่ท่านกล่าวไว้ว่ารักลูกให้ผูกเสมือนโจร จังหวะเวลาที่เราควรอยากจะให้ลูกเขารู้ว่ารัตนบัลลังก์เวียงวังนั้นมีความหมายหรือไม่ แล้วการน้อยใจของผู้เป็นพ่อแม่ มันอาจจะมีอยู่ประจำขอพระนางลองคิดสิฉันจะขอเปรียบเทียบว่าลูกคนเดียวเปรียบเสมือนอาวุธปืนมีกระสุนเพียงนัดเดียว ความหมายในกระสุนเจ้าของปืนอยากจะยิงกวางทองเสียให้ได้แต่เมื่อเผลอพลาดไปถูกสุนัขขี้เรื้อนกันละพระนางเจ้าของอาวุธปืนจะมีการน้อยใจไหม ชั้นใดก็ชั้นนั้นเมื่อลูกเราเพียงพระองค์เดียวไปหลงไหลอยู่กับลูกกำพร้าสามัญชนในตระกูลที่อาจจะเรียกได้ว่าขยจกวันนี้พกขอทานก็ว่าได้และเราก็ไม่น้อยเนื้อต่ำใจหรือพระนางพระนางลองคิดดูที่
ก็ถูกอยู่แล้วเหรอเพคะก็จะยากจะจนจะแร้นแค้นอย่างหนึ่งประการใดก็ตามนะหม่อมคะแต่ก็ถือว่าคน หม่อมฉันถือว่าต่างหากลูกรักอย่าว่าแต่จะเป็นคนยากจนอย่างนั้นเลยเพคะหม่อมฉันต่อให้เป็นสัตว์เป็นสาง ก็หม่อมฉันจะรักลูกหม่อมฉันจะรักที่ลูกปรารถนาจึงโบราณท่านกล่าวไว้ว่าปลูกเรือนตามผู้อยู่มีคู่ตามชอบใจกันทุกคนเรื่องนี้
ถูกแล้วแต่ฉันจำเป็นจะต้องเป็นเช่นนี้
แต่ฉันทำอย่างพระองค์เช่นนั้นไม่ได้ยิ่งมาเดี๋ยวนี้ยิ่งรักมากเพิ่มไปทวีคูณ พระจักรีภพไม่ได้มีแต่เขาเพียงผู้เดียวหรอกนะเพคะเดี๋ยวนี้เขามาอยู่กับดวงเดือนระยะเป็นเวลาเท่าไหร่มาแล้วจนกระทั่งได้มีลูกมาหนึ่งคน ก็คือเป็นผู้ชายนั่นก็คือกุมารน้อยนพดลน่ารักน่าเอ็นดูที่สุด
พระนาง จักรีภพก็มีลูกแล้วเลยนะ
ค่ะ
เอ๊ะมีลูก
มีลูกเพคะ
เอาแล้วทำไมที่พระนางไม่อธิบายให้ฉันเข้าใจล่วงหน้า
ก็มองเห็นว่าพระองค์ไม่ได้ทรงโปรดในลูกของเราเนี่ย ก็นับประสาอะไรจะอภัยในหลาน
เอ๊ะพระนาง ฉันอยากจะให้ลูกเขารู้หรอกว่าพ่อแม่เสียกำลังใจแค่ไหนเพราะฉะนั้นในการกระทำของลูกเดี๋ยวนี้ก็อาจจะรู้ตัวแล้วหรือยังไงก็รู้ไม่ได้ แต่ฉันก็เมื่อรู้ว่าเขามีลูกกลับเป็นหลานเราฉันเองจำเป็นจะต้องคิดขึ้นมาแล้ว ว่าเมื่อเรามีใจมีน้ำใจอำมหิต ทรมานตั้งแต่ลูกจนถึงหลาน จะทำให้ประชาชนส่วนหนึ่งส่วนใด อาจจะวิพากษ์วิจารณ์ไปในทางที่ไม่ค่อยจะเป็นมงคลสำหรับเราซะแล้ว ถ้าเช่นนั้น
ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้นล่ะเพคะ
เอาละพระนางต่อไปนี้ขอให้พระนางจงปรับความเข้าใจเสียใหม่ด้วยสิว่าฉันพร้อมแล้วที่จะอภัยในความผิดของลูกต่อไปนี้ โดยเหตุผลต่างๆนานาประการที่ผ่านมาแล้วจะอภัยทั้งสิ้น แล้วอยากจะรับสั่งต่อบรรดาเหล่าเสนาอมาตย์ราชบริพาร ที่ได้ขึ้นมาเฝ้าเบื้องบทนะเบื้องบาทมงกฎณบัดต่อไปนี้ว่าให้เขารีบร้อนมุ่งหมายบ่ายโฉมหน้าไปกล่าวกราบทูลฟ้าชาย ให้นำพาพี่เลี้ยงเข้าเฝ้า เสด็จพ่อแม่ทั้งสองจะประกาศการแต่งตั้งรัชทายาทถือไปอภัยในความผิดให้แก่ฟ้าชายจักรีภพ
พระองค์เพคะ นี่พระองค์จะทรงโปรดเช่นนี้จะเหรอเพคะ
เช่นนั้นที่พระนาง
อ๋อ ก็จะเป็นพระคุณยังหาที่เปรียบไม่ได้แล้วนะเพคะถ้าพระองค์จะทรงโปรดกับลูกเช่นนี้เช่นนั้นก็ขอเชิญเสด็จพระองค์ทรงเสด็จพระราชดำเนินเถอะนะเพคะ
พระนางกลับเข้าไปรออยู่ในห้องสุวรรณปราสาทนะฮะ
ค่ะ โอ้เราประจมวังสรับฟังบรมราชินี
พระ
จมวังสรับสั่งบรมราชินีนางทำหน้าที่บังคมลา แล้วกลับมาปรางสุวรรณ เดี๋ยวหนึ่งควันเมืองแยกสาบเรื่องแล้วมาเคารพ กับพระจอมภพในนิเวศแสงพระราชเขตเขา จะทราบความตามจริงทุกสิ่งนั้น กาลนั้นเมืองโยธา มาบังคม